มันมาอีกแล้วพี่น้อง คมนอกเมา เนตัก ฝนตกฝนตกบรรยากาศดีๆ ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำ อากาศดี ตกตกขึ้นมาเมื่อกี้แห้งแล้วคอยวันนี้ก็เริ่มแห้งขึ้นอีก นอกเมา อากาศดีๆมื้อนี้ฮ้อนเบิดมื้อฮ้อนทั้งอาทิตย์มื้อนี้ฝนตกโอ้ดีใจดีใจ ฝนตกชุ่มฉ่ำเด้อพี่น้อง บรรยากาศดีเลยแม่อ้อยมานั่งจิบกาแฟอยู่หน้าบ้าน